สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา วันนี้เป็นวันศุกร์ที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลาช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะครับ เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขแปด หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขสอง และหมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ ก็จะมี สี่แปด สี่เจ็ด และก็ สี่ห้า นะครับ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขศูนย์ หมายเลขสาม และหมายเลขเก้านะครับ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสม ไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ ก็จะมีสองเจ็ด สองห้า แล้วก็สองศูนย์นะครับ สามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกา ของยุโรปนะครับอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามนะครับช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับ หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเจ็ด และหมายเลขห้านะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ ก็จะมีสามเจ็ดกับสามห้านะครับ เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วง เวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์นะครับ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆ ให้ท่านนำไปคัดเลือกเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วยนะครับ สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับและวิชาอื่นอีกหลายแขนง ส่วนผมนั้นได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิศชั้นสูง และสูตรจากเลขศาสตร์นะครับ ท่าน ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ